รักเอยที่เคยหวาน เขียนโดยธัญปัณณ์ ให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ บทที่เก้า ข่าวร้าย เพียงลืมตาตื่นขึ้นมายามเช้า นารักก็ได้รับข่าวร้าย เมื่อเช้ามืดมีขโมยขึ้นบ้านยายชองนาง ท่านถูกขโมยพวกนั้นทำร้ายร่างกาย ด้วยการเอาของแข็งตีเข้าที่ศีรษะ มันขโมยทรัพย์สินไปได้บางส่วน เพราะส่วนใหญ่แล้วผู้เป็นยายเก็บเอาไว้ในตู้เซฟธนาคาร จึงได้เพียงเครื่องใช้ไฟฟ้า และเงินสดไปหนึ่งหมื่นบาทเท่านั้น โชคดีที่เช้าตรู่ ดิฐากรแวะซื้อน้ำเต้าหู้ไปฝากท่าน จึงช่วยเหลือนำท่านส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา น่ารักกับแสนดีกอดกันร้องไห้โฮ หญิงสาวกล่าวโทษตัวเองว่า ไม่น่าทิ้งให้ยายอยู่คนเดียวเลย จันหอมเองก็เก็บของไปร้องไห้ไป ไหวไหมคะน้องรัก ไหวค่ะ รักต้องไหว เรารีบไปกันเถอะค่ะ น่ารักพยายามเข้มแข็ง นาทีนี้เธอจะอ่อนแอไม่ได้ เธอต้องเข้มแข็งเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับแสนดี แต่ยังไม่ทันออกรถ เสียงเรียกเข้าที่ตั้งเอาไว้พิเศษเฉพาะเขาคนเดียว จะได้เลือกที่จะรับหรือเมินได้ถูกต้องก็ดังขึ้น ทว่านาทีนี้ น่ารักรีบกดรับสายอย่างรวดเร็ว รักเป็นยังไงบ้าง รักกำลังรีบไป ยายเป็นยังไงบ้างคะ ไม่ต้องรีบนะ ขับดีๆ คุณยายหัวแตก เดี๋ยวคุณหมอจะสแกนสมองดูหน่อย ตอนนี้คุณยายฟื้นแล้วล่ะ ค่อยยังชั่ว รักฝากพี่เดย์ด้วยนะคะ รักเป็นห่วงยายมากจริงๆ เธอบอกเสียงเครือสั่น ละทิ้งความโกรธเคืองทั้งหมด เรียกเขาด้วยสรรพนามเดิมโดยไม่รู้ตัว แต่พี่เป็นห่วงรัก กลัวรักขับรถไม่ไหว รักขับไหวค่ะ แค่พี่เดย์รับปากว่าจะช่วยดูแลยาย รักก็โล่งอกแล้ว พี่จะดูแลให้ดี ไม่ต้องเป็นห่วงนะรัก คุณยายก็เป็นเหมือนยายของพี่ ขอบคุณมากนะคะพี่เดย์ เธอเอ่ยอย่างซาบซึ้งใจ ไม่คิดว่าในช่วงเวลายากลำบากครานี้ เขาจะเป็นคนช่วยเหลือเธอ น่ารักขับรถยนต์มาถึงโรงพยาบาลในช่วงบ่าย เปิดประตูห้องพักผู้ป่วยได้ ก็ถลาเข้าไปทำท่าจะกอดคุณยาย แต่ต้องชะงัก เพราะยังไม่รู้ว่านอกจากแผลที่ศีรษะ ท่านบาดเจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่า ทวดจ๋า เป็นยังไงบ้างคะ แสนดีไม่ถามเปล่า แต่ยังพยายามจะปีนเตียงขึ้นไปหาคุณทวดให้ได้ แสนดี มาหมามีอุ้มดีกว่า เดี๋ยวโดนแผลทวดนะ ไม่เป็นไร มานั่งตรงนี้ละกัน ทวดคิดถึงแสนดีจะแย่ น่ารักเห็นรอยยิ้มของท่านจึงวางใจ อุ้มแสนดีขึ้นนั่งตรงข้างเตียง หนูน้อยเอื้อมไปจับมือทวดมากุมเอาไว้ ทวดจ๋า ทวดเจ็บไหม เด็กหญิงถามพลางมองทวดตาปริบๆสีหน้าเศร้า ไม่เหมือนเจ้าแสนดีจอมทะเลน โธ่ ห่วงทวดมากสินะ ทวดไม่เจ็บแล้วแหละ ช้องนางทอดเสียงอ่อน มองเหลนด้วยดวงตาคลอเคล้าหยาดน้ำตา จริงนะคะยาย รักเป็นห่วงยายมากเลย จริงสิ ยายนอนสลบไป ตื่นขึ้นมาก็เห็นหน้าหมอเดย์เป็นคนแรก นึกว่าเป็นญาติ <laughs> หญิงสูงวัยหัวเราะเบาๆ ก่อนเอื้อมไปจับมือน่ารัก เขาก็พึ่งพาได้อยู่นะ ค่ะ โชคดีที่มีเขา ในช่วงเวลาแบบนี้ คนที่น่ารักคิดว่าอยากตัดขาดออกไปจากชีวิต กลับทำให้อบอุ่นหัวใจได้อย่างน่าประหลาด ทั้งที่เขาสร้างเรื่องในอดีตขนาดนั้น ตอนนี้กลับลบเลือนมันออกจากใจของเธอได้ ว่าแต่พ่อกับแม่เราโทรมาบ้างหรือเปล่า คะ โรงพยาบาลกับทางตำรวจต้องการเบอร์โทรศัพท์ญาติ หมอเดย์จึงค้นเบอร์พ่อกับแม่เราให้ไป ไม่รู้จะมากันให้วุ่นวายหรือเปล่า ท่านบอกแล้วก็ถอนหายใจยาว น่ารักกระบอกตาร้อนเผาเพียงคิดว่าจะพบหน้าพวกท่านอีกครั้ง ก็ปวดใจจนแทบจะแหลกสลาย พวกท่านจะมาเหรอคะ หญิงสาวเอ่ยเสียงกระท่อนกระแท่น ไม่รู้สิ ขอโทษนะคะยาย น่ารักบีบมือหญิงชรา เอ่ยเสียงเครือสั่น ต่อว่าตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเพราะรัก พวกท่านเกลียดลูกคนนี้มาก ยายเลยไม่ได้เจอหน้าแม่อีก นับตั้งแต่วันนั้น กี่ปีมาแล้วนะ มากกว่าอายุของแสนดี รวมช่วงเวลาที่เธอตั้งท้องด้วยก็เกือบห้าปีแล้ว ที่ผู้เป็นมารดาไม่ย่างกรายกลับมาบ้านเกิด เพื่อเยี่ยมเยียนคุณยายเหมือนเมื่อก่อน นั่นเพราะมีตัวซวยอย่างเธออาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ยายคิดถึงแม่มากใช่ไหมคะ โธ่รัก ดวงตาแวววาวทอดมองหน้าหลานอย่างแสนสงสาร ยายเจ็บขนาดนี้ แต่แม่ก็คงไม่มา เพราะเกลียดรัก น้ำตาหยดหนึ่งร่วงหล่น เธอปาดทิ้ง ขณะยังก้มหน้า สุกซ่อนความเจ็บปวดที่ชายชัดทางแววตา ไม่มีใครเกลียดลูกตัวเองได้ลงคอหรอกนะ อย่าร้องไห้ ยายคะ รักจะโทรไปหาแม่นะคะ บอกว่าถ้าอยากมาหายายก็มา รักไม่ได้อยู่ที่บ้าน ดีไหมคะยาย น่ารักพยายามหาทางออก เธอเป็นตัวภาระของยายจริงๆ ขนาดแม่อยากมาเยี่ยม แต่เพราะมีเธออยู่ ท่านคงไม่มา ไม่ต้องเลย ที่นี่เป็นบ้านของรัก ต่อไปถ้ายายตาย รักกับแสนดีก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ ใครจะมาหรือไม่มาก็ไม่ต้องไปสนหรอก หญิงชราเอ่ยเสียงแหบแห้ง มีเสียงสะอื้นแทรกในบางประโยค จนคนฟังต้องยกมือเหี่ยวย่นนั้นมาแนบแก้ม ไม่นะคะ ยายต้องไม่ตาย รักสัญญาว่าจะไม่ทิ้งให้ยายอยู่คนเดียวอีกแล้ว ทุกคนต้องตาย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ดังนั้นอยากทำอะไรตอนนี้ก็ให้รีบทำ น่ารักน้ำตาไหลพรากเต็มใบหน้า หลังพยายามสะกดกลั้นอยู่นาน เธอหวนนึกถึงภาพความทรงจำแสนเลวร้ายในอดีตแล้วก็เศร้าลึก รักไม่รู้จะแก้ไขยังไง รักขอโทษพ่อกับแม่ไปหลายครั้งแล้ว รักกลับไปพักผ่อนเถอะไม่ต้องกังวลว่าแม่จะมา ถ้าไม่ได้โทรมาบอกก็คงไม่ได้มาหรอก ช้องนางคาดเดา รักก็คิดอย่างนั้นค่ะ เธอถึงได้เสียใจท่วมท้น ที่ทำให้ผู้เป็นยายไม่ได้เห็นหน้าแม่มาห้าปีแล้ว หากพลาดพลั้งไปเมื่อคืน ท่านคงไม่ได้เห็นหน้าแม่ก่อนจากไป เธอจะทำอย่างไรดี บอกว่าไม่ต้องคิดไง และไม่ต้องโทรไปหาแม่ด้วย รักษาใจของตัวเองให้ดี แค่เรื่องยาย รักก็ขวัญเสียมากพอแล้ว ค่ะยาย ไปไป พาแสนดีไปพักเธอ นั่งรถมาเหนื่อยๆ คืนนี้รักจะเฝ้ายายเองค่ะ เฝ้าไม่ได้ โรงพยาบาลไม่อนุญาตให้เด็กอยู่เฝ้าด้วย รักพาแสนดีกลับไปพักที่บ้านเธอ ให้จันหอมเฝ้านะ แต่ว่า น่ารักละลาละลัง เธอไม่อยากทอดทิ้งผู้เป็นยายอีก แสนดีอยากอยู่กับทวดค่ะ หนูน้อยที่นั่งฟังผู้ใหญ่คุยกันตาแป๋วแหววอยู่นาน เอ่ยบอกเสียงอ่อย เดี๋ยวให้คุณหมอบอกให้ทวดกลับบ้านก่อนนะแสนดี เป็นเด็กดีกับมามีด้วยล่ะ แสนดีจะเป็นเด็กดีค่ะ ว่าแล้วเจ้าตัวแสบก็ส่งยิ้มจนตาหยี น่าเอ็นดูในสายตาคุณยาย จนท่านหัวเราะออกมา <laughs> ว่าไปนะ เห็นเจ้าแสนดียิ้มแบบนี้ ทวดก็จะหายป่วยเลย ยายปวดหัวไหมคะ เย็บไปตั้งหลายเข็ม ไม่ปวดแล้วละ เดี๋ยวรอผลสแกนสมองออกมา ถ้าไม่มีอะไร หมอเดว่า หมอเจ้าของไข้จะให้กลับบ้านได้ รักยังไม่เจอเขาเลยค่ะ สงสัยไปตรวจคนไข้อยู่ คนเป็นหมอก็แบบนี้แหละ รับได้ไหมล่ะ รักเข้าใจค่ะ ถ้าเขาลากระทันหัน คนไข้ที่นัดตรวจวันนี้คงมารอเก้อสิคะ น่ารักบอกไปตามที่รู้สึก ก่อนจะเห็นคุณยายอมยิ้ม มองมายังเธอตาพราวระยับ ดีแล้วที่รักเข้าใจเขา ยายน่ะเริ่มจะเข้าข้างเขาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ไม่หรอก ว่ากันไปตามเนื้อผ้า <laughs> คุณยายบอกแล้วก็หัวเราะอีก น่ารักพิจารณาแล้วก็ต้องกลอกตามองบน ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าอย่างที่ผู้เป็นยายบอกจริงๆ ตอนนี้ดิฐากรคะแนนทะลุร้อยไปไกลโขแล้ว แค่เขาช่วยชีวิตยายเอาไว้ได้ทันท่วงทีขนาดนี้ ก็ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณด้วยวิธีไหน น่ารักอยู่เฝ้าช้องนางจนถึงช่วงบ่ายก็ขับรถยนต์กลับมาดูที่บ้านโดยเธอเพิ่งรู้ว่าดิฐากรตรวจคนไข้ช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยช่วงเที่ยงเขาพาตำรวจมาเก็บหลักฐานที่นี่ เขาไม่ได้โทรศัพท์บอกแต่ส่งข้อความมาว่าจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้เธอจัดบ้านได้เลย ภายในบ้านไม่ได้เสียหายอะไรมากนักโจรยกพวกโทรทัศน์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่มีราคาแพงไป ส่วนการรื้อค้นมีเฉพาะในห้องนอนของช้องนางเท่านั้น ส่วนห้องนอนของเธอล็อกประตูเอาไว้หญิงสาวถอนหายใจยาวเหยียดได้แต่หวังว่าภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านฝั่งตรงข้ามจะจับใบหน้าของโจรเอาไว้ได้ พวกมันคงจ้องมานานแล้วพอแน่ใจว่าหญิงชราอยู่บ้านเพียงลำพังจึงลงมือ เธอพาแสนดีเข้าไปนอนเล่นในห้องก่อนจะออกมาเก็บกวาดบ้านให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยกินเวลาไปหลายชั่วโมงจนฟ้าเริ่มมืดเร็วขึ้นในช่วงฤดูหนาวสร้างความอ้างว้างและหวาดกลัวเกิดขึ้นในใจ ร่างเพรียวนั่งลงที่โซฟายกมือทาบใบหน้าอย่างเหนื่อยล้าพยายามผ่อนลมหายใจเพื่อลดความตึงเครียดแต่ก็ไม่ทุเลาเธออดกลัวไม่ได้บ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยแล้วอย่างนั้นหรือ มามี หนูน้อยเดินงัวเงียออกมาจากห้องนอนยกมือป้อมขยี้ตาก่อนจะเดินเข้ามาโถมกายเล็กลงในอ้อมกอดแสนอบอุ่นของผู้เป็นแม่น่ารักอ้าแขนโอบรับร่างน้อยลูบแผ่นหลังไปมาเธอคลี่ยิ้มบางๆความมืดโรยตัวเข้าครอบคลุมทุกพื้นที่ด้านนอกไว้ทำให้หัวใจอ้างว้างและเจ็บปวดแต่เมื่อมีแสนดีในอ้อมกอดน่ารักก็รู้สึกว่าเธอต้องปกป้องลูกเข้มแข็งและไม่หวั่นกับอะไรทั้งสิ้นหิวหรือยังเอ่ยเดี๋ยวหม่ามีทำอะไรให้กินนะคะ หิวแล้วอยากกินอะไรคะ น่ารักถามแล้วก็ถอนหายใจเธอนั่งจมจ่ำอยู่ตรงนี้มานานมากแล้วน่าจะลุกไปทำมื้อเย็นให้ลูกซะยังดีกว่าเอาเวลามานั่งเศร้า ไข่ตุ๋น ได้เลยรอเดี๋ยวนะ นั่งเย็นตรงนี้รอได้ไหมคะ ได้สิเดี๋ยววันนี้อนุญาตให้ดูการ์ตูนหนึ่งเรื่องระหว่างรอหม่ามี้โอเคไหมคะเย้ ความสดใสของลูกช่วยปัดเป่าความหมองเศร้าในใจให้มาลายไป น่ารักเปิดการ์ตูนเรื่องโปรดให้ยังไม่ทันได้ก้าวเข้าไปในโซนครัวเสียงกุกกักจากด้านนอกก็ทำให้หัวใจไหวหวั่นใครมาเธอเบิกตากว้างหัวใจเต้นตึกตักรุนแรงราวกับมีคนตีกลองดังลั่นอยู่ภายในช่องอก เธอยกมือขึ้นกุมหัวใจเพียงครู่ก็ตั้งสติได้รีบอุ้มแสนดีเข้าไปไว้ในห้องนอน เกิดอะไรขึ้นคะหม่ามี แสนดีตกใจ อยู่ในห้องเงียบๆนะหม่ามี้ไปดูก่อนว่าใครมา ไม่ต้องตกใจนะคะ คนเก่ง เธอพยายามปลอบลูกด้วยเสียงอ่อนโยน ก่อนจัดแจงล็อกประตูให้เรียบร้อย เหงื่อเม็ดโป้งซึมบริเวณไรผม ขณะวิ่งไปหยิบมีดออกมาจากในครัว ก่อนจะค่อยๆย่างเท้าเข้าไปเปิดม่านหน้าต่างดู แต่ก็ไม่เห็นใครนอกจากความมืด น่ารักกัดริมฝีปากขณะใช้ความคิดว่าควรเปิดไฟด้านนอกดีหรือไม่ จนจะรู้ตัวแล้วหนีไป หรือรู้ตัวแล้วอยากฆ่าฟันเจ้าของบ้านมากกว่าเดิม แต่ในที่สุดเธอก็ไม่กล้าเปิดไฟ ได้แต่หลบอยู่ในบ้าน เสียงเสียบกุญแจกับประตูบ้านทำให้ร่างเล็กสะดุ้งเฮือก เธอลืมล็อกกลอนหรือเปล่า น่ารักรีบพุ่งตัวไปยังประตูเพื่อล็อกกลอนอีกชั้น แต่กลับไม่ทันท่วงที ประตูถูกเปิดออกเสียแล้ว ยา มือหนารีบผลักเรียวแขนออกอย่างแรง จนมีดหลุดมือร่วงลงพื้น น่ารักเบิกตากว้าง ใบหน้าซีดเผือด เธอยืนนิ่งราวกับถูกสาปจนชายหนุ่มต้องก้าวเข้าไปหา แล้วรั้งร่างบอบบางเข้ามากอดแนบแน่น ไม่ต้องกลัวนะรัก พี่เอง พี่เด เธอน้ำตาไหลพรากด้วยความกลัวจับขั้วหัวใจ ยิ่งอยู่ในสถานะแม่ที่ต้องปกป้องลูกเท่าชีวิต น่ารักยิ่งกลัวว่าจะปกป้องแสนดีไม่ได้ ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะอยู่เป็นเพื่อนรักเอง น่ารักยังตัวสั่นอยู่ในอ้อมกอดเขา เธอหลับตาแน่น น้ำตาเล็ดตรงหางตา นานหลายนาทีกว่าที่หญิงสาวจะกล้าลืมตาขึ้นมามองใบหน้าที่แสนคุ้นเคย พี่เด เป็นไงบ้าง ดิฐากรถามเสียงอ่อนโยน ลูบมือหนาบนศีรษะทุยหลายครั้ง ก่อนทั้งสองมือจะทาบลงบนผิวแก้มเย็นชื้นไปด้วยหยาดน้ำตา ขขอบคุณนะคะที่เป็นพี่ น่ารักบอกเสียงกระท่อนกระแท่น พี่ไม่ได้ตั้งใจทำให้รักขวัญเสีย พี่โทรมาแล้วแต่รักไม่รับสาย ส่งข้อความก็ไม่อ่านเลย รัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปนั่งก่อนนะ แล้วแสนดีไปไหน ดิฐากรเอ่ยถาม ขณะโอบประคองร่างบอบบางไปนั่งบนโซฟา จริงสิ รักพาลูกไปแอบในห้องนั่งเล่นนะคะ น่ารักตอบพลางทำท่าจะลุกขึ้น แต่ดิฐากรวางมือบนไหล่ไม่ให้ลุก พี่เอง หญิงสาวจึงส่งกุญแจห้องให้เขา ด้วยมือที่ยังสั่นเล็กน้อย ดิฐากรมองเธอด้วยแววตาเอ็นดูไม่พอ เขากลับโน้มใบหน้าลงมา และประทับริมฝีปากบนหน้าผากมน หวังว่าจะหายกลัวนะ คุณหมอหนุ่มขยิบตาใส่ ส่งยิ้มละลายใจ และหมุนกายเดินตรงไปยังห้องนั่งเล่น เพื่อพาลูกสาวออกมา น่ารักใจเต้นแรงกว่าเมื่อครู่ เธอนั่งหน้าร้อนวาบราวกับกำลังนั่งอยู่หน้าเตาผิง ค่อยๆแตะนิ้วเรียวบนหน้าผาก ราวกับความอุ่นของริมฝีปากยังคงอยู่ และจะอยู่ตลอดไป ป้าป้า มาได้ไงหรอ น่ารักเริ่มยิ้มออก เพียงได้ยินเสียงลูกสาวร้องเรียกพ่ออย่างดีใจ เมื่อหันไปก็เห็นว่า ดิฐากรโอบอุ้มร่างเล็กขึ้นสูงเหนือศีรษะ เจ้าตัวเล็กร้องกรีดกราดอย่างสนุก ดับภาพบรรยากาศน่ากลัวในบ้านที่โจรเพิ่งย่องเบาหมาดๆได้หมดสิ้น ก็คิดถึงแสนดียังไงล่ะ คุณหมอหนุ่มว่าแล้วก็หอมแก้มยุ้ยสองข้างซ้ำๆ เจ้าตัวน้อยหัวเราะคิกคัก <laughs> หม่ามี้ ป้าป้ามาหาเยาค่ะ รู้แล้ว รู้ได้ไง ไหนว่าให้แสนดีหลบโจรไง บางทีน่ารักก็อยากให้แสนดีรู้ทันแม่น้อยลงสักนิด ดูสิ ดิฐากรกำลังหัวเราะเธออยู่ ไม่ต้องหัวเราะเลยค่ะ แล้ววันนี้มาทำไมคะ พี่อยากมาอยู่เป็นเพื่อนรักกับลูก เป็นห่วง หญิงสาวมองใบหน้าหล่อเหลาแล้วก็ก้มหน้าอมยิ้ม ไม่ต้องพูดเธอก็รู้ว่าเขาเป็นห่วงแค่ไหน วันนี้ดูเหมือนดิฐากรจะยุ่งอยู่กับงานทั้งวัน แต่เขาพิสูจน์ให้เธอเห็นว่า สามารถปกป้องดูแลครอบครัวได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง มาอยู่เป็นเพื่อน หมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความว่า คืนนี้พี่จะนอนค้างที่นี่ไง ไม่เพียงพูดเปล่า แต่คุณหมอหนุ่มยังส่งสายตาวิบวับให้แม่ของลูกด้วย
เย้ ป๊าป๊าจะนอนกับแสนดีคืนแยกเลย แสนดีดีใจมาก
หนูน้อยกระโดดลงจากโซฟา แล้วกระโดดดึงๆชูมือชัยโย น่ารักหัวเราะเต็มเสียง ผ่อนคลายจากความเครียดเมื่อครู่ รู้สึกโล่งใจมากที่คืนนี้ ดิฐากรจะอยู่เป็นเพื่อน แต่เรื่องอะไรจะบอกให้เขารู้ ห้องนอนแขกว่างค่ะ